กลิ่นตัวเราแบบยอมรับเลยว่าเราแรงมากแล้วเราก็ไม่มั่นใจนะคะ ในเรื่องของกลิ่นตัว คือมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเรา แบบตัวผอมอะแต่ทำไมมันมีกลิ่นวะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สรรหาผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยแต่มันไม่หายเนี่ยค่ะประทับใจมากนะคะ ตัวนี้นะคะชีนี่นะคะ1หลอดเนี่ยใช้ได้นานนะ ประมาณเกือบ2เดือนเลยอะค่ะ แล้วก็เนี่ย จะหมดหลอดแล้วนะคะ คือใช้มาทุกวันปลื้มมากทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ทานะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะเนี่ยประมาณนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ป้ายไปเลยค่ะ ป้ายไปเลย เนี่ยค่ะ ป้ายไปเลยค่ะ ป้ายไปเลย เนี่ยค่ะป้ายไปเลยเนี่ยค่ะคือแบบกลิ่นหอมแล้วแบบว่าเนียนแบบเนียนอะ เนี่ยค่ะ เนียนมากๆนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยรักแร้เนี่ยคือดำดำแบบ เพราะว่ามันเราใช้โรลออนใช่ไหมคะที่มันมีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นคราบเนี่ยค่ะอันเนี้ยคือแบบเนียนแล้วก็แบบว่าอันเนี้ยข้างนี้ไม่ได้ทาเนี่ยข้างนี้ทาถ้าเกิดว่าใครอะค่ะมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นตัวแรงรักแร้ดำตาตุ่มดำเข่าดำนะคะไปเลยนะคะไปสรรหาตัวนี้มาทาเลย ตัวนี้เลยชีนี่นะคะเอาอยู่เลยนะอันนี้มันใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะมะยมอ่ะซื้อให้น้องชายมะยมอ่ะใช้เพราะว่าน้องชายมะยมอ่ะเป็นครูสอนพละแล้วเขาอะค่ะมีเหงื่อออกแล้วก็มีกลิ่นรักแร้ด้วยนะคะไม่รู้เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่านะเป็นมีกลิ่นตัวทั้งบ้านนะคะก็ใช้ตัวนี้นะคะน้องชายบอกว่าดีมากนะคะเพราะว่าใช้ไปแค่วันเดียวอะค่ะคือมันรู้เรื่องเลยกลิ่นตัวจากแรงๆอะค่ะคือแบบแทบจะไม่มีเลยนะคะของน้องที่เป็นผู้ชายอะค่ะก็ประทับใจสุดๆนะคะสนใจนะคะก็ไปสอยไปหาไปตำมาใช้ได้เลยค่ะเพื่อความมั่นใจนะคะให้กับตัวเองนะคะใครอยู่ใกล้นะคะเขาจะได้ไม่ได้กลิ่นตัวเรานะคะกลิ่นหอมสดชื่นตลอดทั้งวันนะคะลองดูค่ะตัวนี้ค่ะเลิศมากๆค่ะ